สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราก็มาแชร์แล้วก็มาแบ่งปันกันสักนิดหนึ่งนะครับ คุณได้ข้อคิดอะไรบ้างจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกวิ่ง หนึ่งหมื่น เมตรจากคีรินในครั้งนี้ หลายคนอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวกีฬาวิ่งที่ผ่านมานะครับพอดี มาเชียร์ก็จะเห็นคีริน ตันติเวชนักวิ่งทีมชาติไทยของเราโดนน็อกรอบ วิ่งเข้าคนสุดท้าย ได้ลำดับที่ ยี่สิบสาม จากทั้งหมด ยี่สิบห้า คน นะครับสองคนนั้นก็คือวิ่งไม่ครบรอบคือวิ่งไม่จบนั่นเอง ก็อาจจะไม่สามารถรับความรู้สึกต่างๆนะครับความสุดยอดของประวัติศาสตร์ไทยหน้านี้ ของกรีฑาไทยนะครับ เพราะคีรินเป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่ไปแข่งขันในระยะ หนึ่งหมื่น เมตร ลุยมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งมวลมนุษยชาติ มันคงจะเป็นไปไม่ได้ ต้องวิ่ง หนึ่งหมื่น เมตร ในเวลา ยี่สิบเจ็ด นาที ยี่สิบแปด วินาที ถึงจะมีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้ เกณฑ์คัดตัวสุดโหดแม้แต่เซอร์โมฟาร่า อดีตนักวิ่งสี่เหรียญทองโอลิมปิกก็ไม่สามารถผ่านเข้ามาร่วมแข่งขันในปีนี้ได้ แค่ได้ไปยืนอยู่บนเส้นสตาร์ทก็สุดยอดมากๆแล้ว พอได้ดูตรงนี้แล้วรู้สึกอย่างไรก็ลองแชร์แล้วก็ลองมาแบ่งปันกันดูนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้น สำหรับโค้ชเองนะครับก็อยากให้มองเป็นสองมุมมองเป็นสองด้าน นะครับถ้าคนที่เป็นผู้แพ้ ก็รู้สึกว่าการพ่ายแพ้ในครั้งนี้มันย่อยยับ นะครับมันจะตรงข้ามกับคนที่คิดว่าเป็นผู้ชนะ นะครับรู้ไหมครับว่า หนึ่งหมื่น เมตรในการจะแข่งขันโอลิมปิกนั้นมันไม่ธรรมดาที่ที่ใครจะเข้าไปแข่งขันก็ได้นะครับถ้าโค้ชบอกว่าโค้ชมองอย่างผู้ชนะแล้วก็ขอให้กำลังใจคีริน คีรินเป็นไอดอลแล้วก็เป็นต้นแบบของอีกหลายๆคนซึ่งเบื้องหลังนั้นเห็นบอกว่าเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีเป็นคนนิสัยดีเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจซึ่งเขาไม่เคยล้มเลิกถึงแม้จะเข้าลำดับสุดท้ายลำดับที่ยี่สิบสาม แต่ก็เป็นข้อคิดอย่างหนึ่งสำหรับเราที่ ในหัวใจเป็นผู้ชนะใช่ไหมครับเราไม่ใช่เป็นคนขี้แพ้นะครับคีรินเป็นไอดอลเป็นต้นแบบที่ดีเห็นไหมครับเส้นชัยอย่างน้อยคีรินก็ไปถึง หลายครั้งที่เวลาเราลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้ไปถึงจุดหมายปลายทางเลยใช่ไหมครับ ซึ่งทำแล้วก็หยุดทำแล้วก็หยุดทำแล้วก็หยุด เป้าหมายเราอะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเราก็เลยไปไม่ถึงเส้นชัยแล้วก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จหารู้ไหมสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราประสบความสำเร็จในแต่ละวันนั้นเราต้องฉลอง เราทำอะไรก็ได้มาทำงานเช้าไม่เลทไม่เลละโอ้โห อาจารย์อยากเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนนะครับ ว่าความสำเร็จ แล้วก็ชัยชนะอันยิ่งใหญ่นะ บางครั้งมันก็ได้มาแบบฟลุกๆเหมือนกัน บางครั้งมันก็ได้มาแบบเราไม่ได้ตั้งใจ บางครั้งเราก็ได้มาแบบเราทุ่มเทสุดหัวจิตสุดหัวใจใช่ไหมครับ เอ่อที่อาจารย์อยากจะมาแชร์แล้วก็มาแบ่งปันในครั้งนี้นะครับก็คืออยากให้คุณคิดเป็นสองมุม ถ้าคุณเป็นคนคิดลบนะครับคุณก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ได้เอ่อเหรียญทองเลยในครั้งนี้ แต่เหรียญทองไม่ได้ไม่เป็นไรแต่นั่นคือพลังอันยิ่งใหญ่ ของคนที่ไม่ย่อท้อซึ่งก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้วล่ะนะครับแต่ถ้าเป็นคนคิดบวก คนคิดบวกนั่นคือมันจะเป็นจุดประกายคนเรามักจะเอาตรงนี้แหละครับมาจุดประกายทำให้เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ถ้าคุณไม่เรียนรู้นะครับความล้มเหลวแล้วคุณจะรู้ความสำเร็จได้อย่างไรขอให้ทุกคนคิดแบบผู้ชนะแล้วก็ที่สำคัญขอให้ทุกคนคิดบวกครับแล้วชัยชนะจะเป็นของทุกคนครับ